ถ้าจะพาลูกไปพักโรงแรมในดิสนีย์แลนด์ให้จองแบบไหนดีถึงจะคุ้มที่สุดวันนี้หม่าม้ามีคำตอบมาให้ค่ะเที่ยวในดิสนีย์สบายๆเช้ายันเย็นอยู่จน
อยาก
park ปิดหม่าม้าแนะนำว่าให้จองโรงแรมนะคะ โดยเฉพาะที่ฮ่องกงค่ะ
คะ
ทุกโรงแรมเนี่ยจะอยู่ติดกับ park เลยจะมีรถรับส่งให้หรือว่าจะเดินก็ได้การจองที่คุ้มที่สุดเมื่อก่อนหม่าม้าก็ไม่รู้หรอกค่ะ
วิธี
แต่พอลูกไปบ่อยๆ เข้าก็ได้มีโอกาสมานั่งเปรียบเทียบข้อสรุปก็คือหม่าม้าแนะนำให้จองผ่านเว็บไซต์ของเขาโดยตรงนะคะได้เปรียบอาจจะไม่ใช่เรื่องราคา
ข้อ คะ
แต่ว่าเป็น benefit อื่นๆที่แถมมาด้วยค่ะอันดับแรกเลยเวลาจองตรงกับโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจอื่นๆ
อันดับ
ให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ต่างๆ
ไม่
หรือว่าบัตรเข้า park เว็บไซต์เองก็อาจจะมีโปรโมชั่นอื่นๆ
ใน
อยู่ด้วยก็ให้เช็คตามช่วงเวลาเอาที่สองถ้าเป็นวันเกิดหรืออยากจะมี
ข้อ
remark อื่นๆ ก็สามารถระบุลงไปในการจองได้เลยสามก็เป็นเรื่องของการ
ข้อ
service ค่ะเผื่อเรามีรายละเอียดอะไรที่อยากเปลี่ยนแปลงของมามานะบอกเลยว่าจองไปตอนแรกเนี่ยราคามันสูงเหมือนเขาน่าจะทำโปรโมชั่นผิดพลาดที่มันซ้อนกันแล้วมามาบังเอิญเลือกไปในโปรที่ราคาสูงกว่าปกติถ้ากดจาก
อย่าง แต่ ปก
agent อื่นๆ เราก็จะไม่สามารถ cancel หรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ ของมามาที่จองตรงก็โทรกลับไปที่โรงแรมของเขาเลยจัดการ
แต่ เขาก็จัด
refund เงินส่วนต่างคืนให้ค่ะสุดท้ายพอเราไปถึงโรงแรมหลังเช็คอินก็จะได้การ์ดแบบนี้มาสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้ทั้งในโรงแรมและในสวนไปถึงยังมีส่วนลดจากการซื้อของด้วยเนี่ยส่วนลดทั้งหมดที่มามาใช้ไปรวมๆกันแล้วเกือบพันบาทเลยขวัญที่แลกมาได้ก็น่ารักเอามาใช้ได้จริงประเทศเขาก็จะมีเป็น
และ ซึ่ง รวม ส่วน ของ บาง
vacation package ก็ยิ่งคุ้มไปอีกไหนจะพาลูกไปมามาแนะนำไปเช็คโปรในเว็บตรงของเขาได้เลยค่ะ
บ้าน